สวัสดีในวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 ค่ะทุกคน วันนี้ค่ะปิ่นกำลังจัดทำระเบียบของบริษัทขึ้นมาใหม่ แล้วปิ่นจะตั้งกฎแบบนี้ค่ะ จะได้ไหม ปิ่นจะห้ามลาพักร้อนแล้วก็ลากิจ 3 วันต่อเดือนนะคะ กฎแบบนี้ปิ่นสามารถทำได้ไหมคะ บริษัทมีกฎระเบียบว่าห้ามลากิจ ลาพักร้อนเกิน 3 วันต่อเดือน แบบนี้บริษัททำได้ไหม คิดไปคิดมาได้ไม่ได้ มันจะถูกหลักกฎหมายแรงงานหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีค่ะ ทุกคนมาหาคำตอบพร้อมกันกับปิ่นกันค่ะ มีข้อหนึ่งค่ะ ในระเบียบบริษัทที่ปิ่นกำลังร่าง กล่าวว่าห้ามพนักงานลางานเกิน 3 วันต่อเดือน โดยแบ่งเป็นลากิจได้ 1 วัน ลาพักร้อนได้ 2 วัน แต่การลาอื่นๆ เช่น ลาป่วย ลาคลอด เป็นไปตามที่กฎหมายแรงงานกำหนด แล้วหลายคนจะถามปิ่นไหมอ่ะ แล้วก็สงสัยเหมือนปิ่นไหมว่ากฎแบบเนี้ย ปิ่นสามารถทำได้ แล้วก็มันถูกต้องตามกฎหมายแรงงานหรือเปล่า ก่อนอื่นปิ่นจะมาดูกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้องกับสิทธิการลางานก่อนค่ะ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการลากิจ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 มาตรา 34 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ปีละไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน และให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างในวันลากิจเพื่อกิจธุระอันจำเป็น เท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลา แต่ปีหนึ่งต้องไม่เกิน 3 วันทำงาน แล้วกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องลาพักร้อนกล่าวไว้ว่ายังไงอะคะ 1. พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 มาตรา 30 กำหนดให้ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบ 1 ปี มีสิทธิ์หยุดพักผ่อนประจำปีได้ปีละไม่น้อยกว่า 6 วันทำงาน 2. ได้รับค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานปกติ 3. โดยให้นายจ้างเป็นผู้กำหนดวันหยุดดังกล่าวให้แก่ลูกจ้างล่วงหน้า หรือกำหนดให้ตามที่ลูกจ้างนายจ้างตกลงกัน จากสถานการณ์ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่า ในกรณีที่บริษัทได้ออกกฎว่าห้ามพนักงานลางานเกิน 3 วันต่อเดือน โดยแบ่งออกเป็นลาพักร้อน 2 วันและลากิจ 1 วัน แต่การลาอื่นๆ เช่น ลาป่วย ลาคลอด เป็นไปตามที่กฎหมายแรงงานกำหนดนั้น เรามาแยก 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 กรณีที่นายจ้างกำหนดวันหยุดพักผ่อนประจำปีเดือนละ 2 วัน หากนายจ้างกำหนดให้หยุดพักผ่อนประจำปีหรือลาพักร้อนเดือนละ 2 วัน ถือว่าเป็นการจำกัดจำนวนวันหยุดในแต่ละเดือน ซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าวันหยุดพักผ่อนประจำปีเป็นสิทธิ์ที่นายจ้างสามารถจัดให้ลูกจ้างได้ตามนโยบาย ดังนั้น การกำหนดโควต้าให้หยุดไม่เกินเดือนละ 2 วัน จึงสามารถทำได้ แล้ววันลากิจธุระอันจำเป็นเดือนละ1วันนะคะ สำหรับวันลากิจนายจ้างอาจกำหนดเงื่อนไขการลากิจได้ ส่วนการพิจารณาอนุมัติขึ้นอยู่กับว่าเหตุผลของการลาเป็นธุระอันจำเป็นหรือไม่ อย่างไรก็ตาม กฎหมายไม่ได้ระบุชัดเจนว่าการลากิจ 3 วันต่อปี ต้องจำกัดไม่เกิน 1 วันต่อเดือน ดังนั้น หากบริษัทตั้งกฎให้ลากิจได้ไม่เกิน 1 ครั้งต่อเดือน ถือว่าขัดต่อกฎหมาย และเป็นโมฆะค่ะ บริษัทสามารถกำหนดกฎห้ามลางานเกิน 3 วันต่อเดือนได้หรือไม่อะคะงั้น แล้วถ้ากรณีที่บริษัทห้ามให้พนักงานลางานเกิน 3 วันต่อเดือน โดยรวมทั้งลาพักร้อนลากิจและลาป่วย รวมกันแล้วต้องไม่เกิน 3 วันต่อเดือน แบบนี้ทำได้หรือไม่ จริงๆแล้วก็ต้องตอบเลยว่าไม่ได้ค่ะ ตามที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง ซึ่งการลาป่วยนั้นลูกจ้างจะได้รับค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานปกติ ตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกิน 30 วันทำงานต่อปี ดังนั้นการที่บริษัทตั้งกฎห้ามลาป่วยเกิน 3 วันต่อเดือนอาจขัดกับกฎหมายค่ะ ส่วนการลาพักร้อน บริษัทอาจกำหนดกฎเกณฑ์การอนุมัติการลาหรือระยะเวลาการลาตามนโยบายภายในได้ แต่ต้องไม่ขัดกับสิทธิตามที่กฎหมายแรงงานให้ไว้ค่ะ เช่น พนักงานที่ทำงานครบ 1 ปี มีสิทธิ์ลาพักร้อนได้ 6 วันต่อปี สรุปแล้วนะคะ บริษัทห้ามลาพักร้อน ลากิจเกิน 3 วันต่อเดือน กฎแบบนี้ทำได้ไหม กล่าวโดยสรุปค่ะ กรณีที่นายจ้างออกกฎให้พนักงานลาพักร้อนและลากิจไม่เกิน 3 วันต่อเดือนนั้น โดยแบ่งออกเป็นลาพักร้อน 2 วันและลากิจ 1 วัน แต่การลาป่วยลาคลอด ให้เป็นไปตามที่กฎหมายแรงงานกำหนด ขอแบ่งออกเป็น 2 กรณีดังนี้นะคะ กรณีลาพักร้อน นายจ้างสามารถกำหนดให้พนักงานลาพักร้อนได้ไม่เกิน 2 วันต่อเดือนตามนโยบายของบริษัท ซึ่งถือว่าถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนการลากิจกำหนดให้ลากิจได้ไม่เกิน 1 วันต่อเดือน ขัดต่อกฎหมายแรงงานค่ะ เพราะลูกจ้างต้องมีสิทธิ์ลากิจอย่างน้อย 3 วันต่อปี การจำกัดเช่นนี้จึงถือว่าเป็นโมฆะ